สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องคนไกลบ้าน on the way ครับ ตอนนี้วิ่งที่สปป.ลาวครับ ออกจากเมืองมหาไซมาครับสิไป ข้ามสะพานมิตรภาพที่สามนครพนมครับ เพราะว่า ตอนนี้มันบ่ายสองโอ้ฮ้อนฮ้อนเลยครับ อากาศข้างนอกนี่ฮ้อนฮ้อนครับ แล้วตอนนี้มันสิเป็นฤดูกาล แหย่ไข่มดแดงครับของพี่น้องสปป.ลาวเนาะ ไปเมืองเพิ่นสิขายไปแวะแวะเมืองครับข้างทางครับเพิ่นสิขายจังใดครับ ขายหลายบ่แล้วมันสิหลายบ่ช่วงนี้ครับ มันสิมีมาหลายบ่ครับ สิพาไปเมืองครับ นิดๆหน่อยๆเนาะครับเนาะเพราะว่ามันก็ช่วงนี้มันก็ มันก็จอดยากครับ จอดยากมันก็เขาก็ระวังระวังอยู่ครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลแหย่ไข่มดแดงครับ แต่ตามที่ผมเห็นเนาะแต่สมัยที่ว่ามันจอดได้ หมู่ผมเคยมาจอดซื้อของข้างทางจังซี่ครับ ส่วนมากมันสิมีแต่เด็กน้อยเด้ครับมาขาย เออเพิ่นสิ เพิ่นสิให้ลูกเพิ่นมาขายเนาะมีแต่เด็กน้อยเนาะ ส่วนมากเลยครับ เพราะว่าพ่อแม่ก็สิไปหาช่วงกลางเว็นจังซี่ครับเออเพิ่นสิไปหามาก็สิให้ลูกน่ะเป็นคนมาขายครับ เออพาไปเมืองบรรยากาศครับ การ ตลาดข้างทางครับ มันสิมีมันสิมีไปเรื่อยๆล่ะเป็นจุดเป็นจุดไปครับ เดี๋ยวมันก็สิมีสินค้าตามฤดูกาลเนาะ เออช่วงหนึงก็สิเป็น นานั่นก็สิเป็นปูเป็นปลา มีหมากหอยครับ เออพ่อแม่ไปหามาก็ให้ลูกมามาขาย หาเงินพอได้ให้ลูกไปโรงเรียนเนาะครับเนาะ เพราะว่าโรงเรียนบ่ว่าแต่ไทยแต่สปป.ลาวครับก็ต้องได้ใช้เงินล่ะสมัยซุมื้อนี้ครับ บ่ใช้เงินบ่ได้เนาะ เออก็ต้องได้ซื้อขนมขนมนะครับ ไปครับไปติดตามนำกันครับกับ สินค้าข้างทางครับ เออสินค้าตามฤดูกาลครับ สินค้าตามธรรมชาตินะครับ ว่าฤดูกาลนี้เพิ่น สิเอาหยังมาขายหลายปานใดครับ ราคาแพงบ่ มีผู้เฒ่าเด็กน้อยมาขายแบบใดครับ ไปเมืองนำกันครับผม <laughs> ว่าแต่ใส่กัน โอ้ปลอดภัยปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกขับรถจักรรถหยังก่อนนี่ รถอัน วีโก้วีโก้ข้อเหย้าครับเพื่อนๆโอ้มาตรฐานครับมาตรฐาน โอ้หลายเถอะเป็นมาแต่ใส่เนาะวีโก้ข้อเหย้า โอ้บักโม่สุดยอดครับหางเปื่อยใส่บักโม่ได้ <laughs> สบายดี พามาเมืองไข่มดแดงครับฤดูไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงนี่ขายจังได
สาม
สามจานร้อยจานร้อย
ร้อยตัวนี้ก็สามจานร้อย
จานละเท่าไหร่
จานละสี่สิบบาท
จานละยี่สิบบาท
นี่เด็
มันคือบ่เป่งมันคือบ่เป่ง
นี่ละร้อยหนึ่งนี่
นี่เด็ มีแต่ไข่ตึง
ร้อยหนึ่ง
โดยเขาจะไปโรงเรียนนี่อาศัยไปดีกว่า
ผู้ใดสิไปโรงเรียน
นี่มีแต่ไข่ตึงนี่
มีนานานี่มันมีแต่ไข่มดแดงบ่ฮะหมักตาดีเท่าไหร่หมักตาดี
ห้าพัน
เอาหมักตาดีหมักม่วงงี้หยังน่ะ
แก้ว
หมักม่วงแก้วมันสุกแล้วบ่
บ่แล้วลูกพอได้กินส้ม
อืมเอาหมักตาดีให้เนี่ย
ซอยหน้ามังม่วง
เท่าไหร่
เอาอันนึงอ่ะโดยแล้วพักนี่ยังนี่เพิ่นห้องหึ
หวาน
พักหวานผู้สาวน้อยพักนี่ยังนี่
จานนะป้องของหวาน
<laughs> เจ้าเอามาขายวะ
แม่แหละ
เจ้าเอามาแต่ใส่เจ้าไปหาเองวะ
โดย
ตัวนี้ป้าแม่
ฮะ
โดย
ไปหาเองไปหาอยู่ใส่
ไป
อยู่ภูใส่อยู่ทรงใส่ภูอยู่ใส่
ได้ก็
อืมบ่ได้ไปโรงเรียนวะหึ
ห้าปีนะ
<laughs>
ค่ะ
ขาดเป็นหยังคือขาด
มีเงินไปโรงเรียน
ฮะ
มีเงินไปโรงเรียน
บ่มีเงินไปโรงเรียนไปโรงเรียนเดี๋ยวใส่เงินอยู่ติฮะเดี๋ยวใส่เงินอยู่บ่
โดย
ใส่เท่าไหร่อืม <laughs>
เขาช่วยกันกว่า
คือคอยจังไดมันติกัดเอาไปน้ำทางมันติกัด <laughs> ไปแล้วครับนิดๆหน่อยๆครับอืมอันนี้เพิ่นเกลือมาหลายเหรอฮะป๊อดเพิ่นได้มาบักหลายเลยป๊อดเอามาบังดูมาบังดูผู้กระตานใหญ่ๆมาบังดูนี่บ่จะเป็นแง่มาใหม่ๆบ่ฮะ
เออ
เป็นแง่มาใหม่ๆร้อยนึงขายบ่นี่
ไม่ไหม้เลย โง่
ฮะร้อยนึงขายบ่เบิดนี่ <laughs> ฮะ
เอา
บ่
สี่ถาดนี่ร้อยนี่สิขายเลยสามถาดร้อยเนี่ยไอ้สามถาดร้อยเนี่ยเอาซอยนี่
<laughs> ว่า โอ
นี่มีแต่ไข่ตึง
้ ผู้สาวไปเป็นไงจะไปแง่มาแต่ใส่จะไปแง่เองบ่
สามถาดร้อยเนี่ยเอาซอยนี่เนี่ย
ฮะ แม่ไปแง่เจ้าคือบ่ไปแง่เองเป็นอย่างยามันกัดบ่ <laughs> ไปแล้วครับจอดด่วนบ่ได้ครับ <laughs> เสร็จแล้วครับผมเลาะๆเละๆนิดๆหน่อยๆครับจอดด่วนบ่ได้เนาะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าครับเพิ่นก็ห้ามอยู่แต่ว่ามันก็นิดๆหน่อยๆครับเสร็จแล้วครับผมพอกันคลิปหน้าครับ